สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ดป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 25 กรกฎาคม 2563 จัดไปอย่าให้เสียครับวันนี้จัดไปที่ช่อง 3 ศึกจ้าวมวยไทยนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักในรายการครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G Bet 11 แอดไลน์มาที่ 5G Bet 11 ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับเล่นง่ายจ่ายจริงจ่ายคล่องนะครับ 5G Bet 11 ไม่เสียเวลาครับไปดูคู่ที่ 1 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านกรุงไทยทีเด็ด 99 วันนี้เจอแสนเอก หนุ่มบางกะดีชกกันที่พิกัด 118 ปอนด์มวยคู่นี้นะครับต่อยกันที่ 118 ปอนด์ผมมองว่าทางด้านแสนเอกหนุ่มบางกะดีนี่เสียเปรียบเวทนะครับปกตินี้แสนเอกจะต่อยแค่ 115 วันนี้ต่อย 118 ผมมองว่าเสียเปรียบเวทของกรุงไทย อีกอย่างกรุงไทยนี่ก็ได้ใหญ่ได้ลอยแข็งแกร่งกว่าแน่นอนวันนี้ผมออกไปที่กรุงไทยทีเด็ด 99 ครับคู่ที่ 1 ในรายการนะครับส่วนคู่ที่ 2 ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์เจอกับทางด้านไทยสจเปียกอุทัยนะครับชกกันที่พิกัด 135 ปอนด์มวยคู่นี้นะครับเป็นมวยใหญ่นะครับ ต่อยลุ้นนับลุ้นน็อกด้วยกันทั้งคู่อาจจะไม่ครบยกครับเพราะว่าเป็นมวยอาวุธหนักแต่ถ้าว่าปลายๆนี้ เพชรกาฟิล จะมีเข่าในเหนียวแน่นกว่ายืนระยะมั่นคงกว่าผมออกไปที่ทางด้านเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์นะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ 3 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์วันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้านลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะ 130 กับ 132 มวยคู่นี้นะครับผมยังมองว่าเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นี้สูงลอยแล้วก็ไวกว่าอาวุธครบเครื่องกว่า อาศัยหลักเหลี่ยมดีกว่าน่าจะเอาชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่ 3 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ 4 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลนะครับ เจอกับทางด้าน มวยฝีมือดีเก่าเก๋าเกมครับสมานชัย TBM ยิมครับ122 ปอนด์ทางด้านเดชคัมภีร์เทวดานี่สูงใหญ่ยาวแต่กระดูกมวยเป็นรองฝีมือเป็นรองผมมองว่าวันนี้ลำบากครับ ออกไปที่ทางด้านสมานชัย TBM ยิมนะครับคู่ที่ 4 ในรายการนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับเฮงเฮงรวยรวยนะครับวันนี้อย่าลืม 5G Bet 11 นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้อง 5G Bet 11 สวัสดีครับ